ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสาวลักษณ์พาเที่ยว วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่วัดบางพึ่ง ตำบลมหาสอน อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี คุณเล็กนี้ค่ะ ได้รับ การมอบหมายจากท่านเจ้าอาวาสเพื่อจะให้มาช่วยในการบอกว่าในวัดแห่งนี้มีอะไรที่สำคัญบ้างนะคะ
ก็เมื่อปี 2550 ก็ปรากฏว่าผมได้เป็นคนถ่ายรูปท่านติดบนศาลาวัดบางพึ่งเหมือนท่านเสด็จลงมา แล้วเป็นนิมิตหมายว่าตรงนี้คือวังไผ่เดิมของพระแม่จามเทวีเมื่อ 1,300 กว่าปีมาแล้วที่ท่าน
ค่ะ
เสด็จไปลำพูนก่อนที่ท่านเสด็จไปท่านอยู่ที่เมืองรามบุรี
ค่ะ
แล้วเป็นเจ้าพระสวามีก็คือเจ้าชายรามราชแต่ตรงบริเวณนี้ก็คือบริเวณเป็นเกาะเดิมอยู่ เป็นเกาะพญากล่ำ
ค่ะ
ครับท่านก็ คือผมเป็นคนถ่ายรูปเองก็ท่านก็ถ่ายติดออกมาปุ๊บก็สื่อให้เห็นว่าตรงเนี้ยเป็นวังของท่านจริง ท่านก็เลยมีการบูรณะศาลาตรงที่ท่านได้เสด็จมา
ค่ะ
และต่อมาก็ได้มาสร้างวังแก้วให้กับท่านพระองค์ขึ้นมา
แล้วใครเป็นคน มีความคิดริเริ่มในการก่อสร้างจุดนี้คะ
ก็หลวงพ่อโกหกจริงๆพร้อมคณะลูกศิษย์
อืมค่ะ
ได้เดิน เพราะพ่อหลวงพ่อท่าน มีสายสัมพันธ์เดิมกับท่านพระแม่จามเทวีอยู่แล้ว
อืมค่ะ
เหมือนกับจิตที่เดินตามกันมาก็เหมือนกับว่าตรงนี้มันก็จะเปิดเผยประวัติที่ไม่ได้เขียนไว้ในประวัติศาสตร์
อืม
แต่เป็นประวัติที่แบบ ที่ท่านที่ว่าผู้ที่ คือรู้ได้เฉพาะตน
ค่ะ
มาเปิดเผยอยู่ตรงนี้นะครับที่ไม่ให้เชื่อก็เพราะตรงนี้เอง
อืมค่ะ
ครับก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบพระองค์ท่าน ข้างบนแล้วจะมีรูปถ่ายตอนที่ท่านเสด็จมาให้ดู
โอเค
ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะได้ ตามพวกเราไปชมนะคะแม่ว่าเรื่องราวดูแปลกๆไหมคะ
แปลกค่ะ
แปลกนะคะโอเคค่ะงั้นคุณผู้ชมตามเรามาเลยค่ะค่ะ
ครับ
อยู่
เริ่มต้นคือรูปนี้นะครับเป็นรูปที่ว่าเราทำพิธีบายศรีขอขมากรรม เกิดขึ้น
อันนี้ใช่ไหมคะ
ในวันนั้นแล้วก็พอหลังจากนั้น ก็ขึ้นมาถวายเพลบนศาลาก็ผมเป็นคนถ่ายรูปเองก็จะปรากฏ
อ๋อ ค่ะ
โลกของผู้ใดเป็นผู้ที่ว่าไม่ใช่คนธรรมดานะ ปะปนอยู่กับ ชาวบ้านอยู่ ลักษณะนี้และขยายรูปมาก็เราถามหลวงพ่อแล้วเป็นองค์พระแม่จามเทวีเพราะท่านอธิษฐานว่าถ้า วัดนี้เป็นวังของท่านขอให้ปรากฏอย่างใดอย่างหนึ่งออกมา ผมก็ไม่รู้ว่าท่านอธิษฐาน
หลวงพ่อเหรอ
<laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าท่านอธิษฐาน
หลวงพ่อโกหกจริงๆอธิษฐานเหรอ
ใช่
นี่
ผมก็ไม่รู้ว่าใครอธิษฐาน
นี่เราขนลุกเลยดูนี่
ผม ก็เลยมาให้หลวงพ่อหลวงพ่อบอกโอ้โห ก็เป็นเรื่องโกหกจริงๆ
นี่ เราขนลุกเลย
<laughs> ครับ
อะไรนี่รูปใครคะ
อันนี้ก็ของพระแม่จามเทวีคือหลังจากที่ท่านเสด็จมาเนี่ย
อันนี้
สักพักหนึ่งก็เราจะทำองค์ปั้นของรูปหล่อของท่านไงแล้วผมก็ต้องว่า
ค่ะ วาดรูป
ทำให้ผมวาดรูปท่าน โดยที่ว่าท่านหันพระพักตร์มาให้เราวาดวันนั้น หันอยู่นั้นแล้วผมก็วาดอยู่นั้นเลยนะ
เอาเห็นที่ไหนเห็นในฝันหรือเห็นเรื่องจริง
เห็นจริงๆอย่างเงี้ยนะท่านหันมาในรูปภาพอะครับในรูปภาพเนี้ยท่านหันมาแล้วผมก็วาดเลยวาดตามที่ว่าเห็นเลย
หน้าว่างเลย
ผมก็ไม่เคยเป็นช่างเขียนมาก่อน
อ๋อ
<laughs> ผมก็วาดให้ แล้วก็เนี่ยรูปองค์จริงคือรูปนู้นนะครับ
อ๋อออกมาเป็นแบบนี้ โอเคแล้วนี่เหรอคะ
เนี่ยแล้วก็เลยมาปั้น รูปหล่อองค์ท่านตามจินตนาการแบบนี้
ปั้น แล้วทำไมปั้นสีดำคะให้ถามหน่อยค่ะ
ก็ท่านหลวงพ่อ
ไม่ทำเป็นสีเนื้อ
เพราะหลวงพ่อท่านบอกว่า น่าจะเป็นเขาเรียก โลหะหรืออะไรน่าจะอยู่ทนกว่าทุกอย่างไอ้นั่นกว่าจะไม่เสื่อม
อ๋อโอเค
ครับ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ วันที่มาส่งน้ำคือวังท่าน ก็จะเป็นรูปผ้าม่านเป็นรูปในวัง
ตาลปัตรนี่เป็นรูปอะไรคะ
โดยมีบริวารเยอะและมีผ้าม่านอยู่ในวังและมีพัดใบโพธิ์อยู่ด้วย
เออแปลกอันนี้ใครเป็นคนถ่ายคุณเล็กถ่าย
เหมือน ถ่ายได้
โอ้
เนี่ย ก็อยู่ในตาลปัตรธรรมจักร เนี่ยตาลปัตรนี้ก็เอามาเป็นที่ระลึกอย่างนี้
อืม อืม
นี่คือเอาของจริงมาให้เลยว่าหลักฐานเป็นยังไงครับ
อ๋อค่ะ
ก็เลยรู้ว่านี่คือวังของท่านเพราะว่า
ที่ได้มาเห็น
1,600 1,300 กว่าปีแล้วว่าอัดทุกอย่างมันก็คงเนี่ยแล้วก็พระที่นี่ก็มีพระนะ พระโมพระพุทโธคือนะโมนะโมพุทโธ
ค่ะ
พระนะได้คือพระที่ท่านสั่งให้บริวารน่ะ สั่งให้เอามาประจำไว้ที่วัดที่เกาะแห่งนี้ หลังจากที่ท่านสิ้นพระชนม์แล้วนะ
ค่ะ
เนี่ยลักษณะนี้
ค่ะ
พระแม่เกศแหลมพระพ่อเกศมนแล้วก็พระพุทโธคือพุทธองค์ ตามหลักคำสอนของหลวงพ่อคือทำนโมพุทโธเกิด
ค่ะ
ได้3 องค์
อันนี้นะคะคุณเล็กเราเห็นว่ามีชุดหลายๆชุดแบบนี้เป็นของใครที่เอามาแขวนให้คะเนี่ย
อ๋อเป็นผู้มีจิตศรัทธาที่ท่านมาขอพรท่าน
อ๋อแล้วสำเร็จแล้วก็เลยเอามา
แม่ จามเทวีสำเร็จแล้วก็เอา
ถวาย
มาถวาย
อ๋อค่ะ
เอามา
แต่คุณผู้ชมคะมันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะคะที่ แต่ละคนเนี่ยไม่สามารถที่จะมี ความสามารถเฉพาะตนที่จะแสดงอะไรให้ใครได้รู้แต่คุณเล็กนี่มีอะไรหลายๆอย่างที่มาสัมผัสให้คุณเล็กได้เห็น
ทุกอย่างท่านจะสื่อมาหาผมตลอด
ถ้าคุณผู้ชม
อยากจะพิสูจน์
อยากจะมาพิสูจน์มาอะไรก็มาที่นี่เลยนะคะที่วัดบางพึ่ง
วัดบางพึ่งครับตำบลมหาสอน
อำเภอบ้านหมี่ตำบลมหาสอนนะอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีค่ะ
อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ
แล้วถ้ามีโอกาสอาจจะได้มาเจอคุณเล็กนะคุณเล็กเป็นคนอยู่แถวๆนี้ค่ะมาถามท่านเจ้าอาวาสได้นะคะแล้วจะได้คุยกับคุณเล็กนะคะ
ยินดีครับ เขาจะได้เล่าเรื่องราวที
ค่ะ
่ว่า ไม่ได้อยู่ในประวัติศาสตร์ให้ฟังทุกอย่าง
มันเป็นเรื่องที่แปลกมาก
เป็นอัศจรรย์สำหรับเฉพาะกลุ่มของลูกหลานพระแม่จามเทวีนะครับ
มันเหมือนตกประวัติศาสตร์ใช่ไหม อ๋อโอเคค่ะ
เฉพาะกลุ่มของท่านเลย ใช่คนอื่นเขาก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวผู้ชม ไปดูอีกที่นะคะว่ามีอะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวตามเราไปชมอีกนะคะ
ครับในวังท่านก็คือโบสถ์
ค่ะเดี๋ยวไปดูโบสถ์เนาะ
อุโบสถวัดบางพึ่ง
โอเคค่ะ ด้านหลังที่เรายืนอยู่นี่เป็นอะไรครับคุณเล็ก
อ๋อพระอุโบสถของวัดบางพึ่งครับ
อ๋อเป็นพระอุโบสถของวัดบางพึ่ง
คือเดิมเป็นวังของท่านพระแม่จามเทวี
อืมค่ะ
ท่านจะประทับอยู่ ตำแหน่งตรงนี้
เดี๋ยวอย่างนั้น
ครับและข้างในจะมีเรื่องราวพุทธประวัติเขียนด้วย ลูกศิษย์ของหลวงพ่อโกหกจริงๆ
โอเคค่ะ
ครับแล้วก็มีประวัติของพระแม่จามเทวีอยู่ด้วย
อย่างนั้นเดี๋ยวคุณเล็กพาเราไปชมเลยค่ะไป
ครับผมครับยินดีครับ
แม่ไป คุณผู้ชมคะ วันนี้ที่เรามาที่วัดบางพึ่งกัน แล้วมาเจอคุณเล็กนะคะซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อโกหกจริงๆซึ่งตัวดิฉันเองนะคะในอดีตที่ผ่านมาหลายปีดิฉันก็มาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อโกหกจริงๆเหมือนกันนะคะ แล้ว ดิฉันก็เจอเรื่องราวแปลกๆในการที่ช่วยเหลือชีวิตพ่อของดิฉัน ที่ป่วยแทบจะตายเลยนะคะปอดดำหมดเลยแทบไม่เหลืออะไรเลยแต่ จากให้ออกซิเจน ทุกวันเลยนะคะแทบทุกวัน ให้ที่บ้านด้วยแล้วก็ไปให้ที่โรงพยาบาลด้วยเวลาเป็นหนักนะคะแล้วก็มารอดตายด้วยหลวงพ่อโกหกจริงๆที่ได้ช่วยชีวิตพ่อดิฉันไว้นะคะแล้ววันนี้ก็เป็นความบังเอิญนะคะที่ หลังจากที่ หลวงพ่อโกหกให้พรไล่ดิฉันมาหลายปีที่ไม่ได้เจอหลวงพ่อโกหก แล้วได้มาเจอหลวงพ่อโกหกจริงๆ ได้ไม่นานนะคะก็เลยทราบว่า ท่านอยากให้มาช่วยกันเป็นสะพานบุญที่วัดแห่งนี้แล้วก็มาเจอคุณเล็กที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อโกหกจริงๆเหมือนกันนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องราวที่แปลกนะคะว่าภายในอุโบสถแห่งนี้นะคะ มีภาพวาดเต็มไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวเราต้องฟังคุณเล็กนะคะจะเล่าให้ฟังว่า ภาพวาดเหล่านี้มีที่มาอย่างไร ทำไมถึงวาด จะมีผู้หญิงอยู่ตามฝาผนังด้านข้างนะคะ ผู้หญิงที่ว่านี้คือพระแม่จามเทวีใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราฟังคุณเล็กนะคะว่า มีความเป็นมาอย่างไรนะ
เริ่มเรื่องคือ จะมีพระองค์หนึ่งก็ จะมาเขียนภาพวาดให้มาในโบสถ์ของวัดบางพึ่งเนี่ย
ในบทแห่งนี้นะคะ
ใช่คือนำผู้หญิงมาคนหนึ่ง เป็นช่างวาดนะ
อ๋อผู้หญิงคนนี้เป็นช่างวาด
ใช่เป็นช่างวาดแล้วก็มาเริ่มเขียนพอเขียนปุ๊บพระองค์นี้ก็ไม่มีเงินจ้าง ไม่มีเงินจ้างก็ทิ้งรอยแพจนหลวงพ่อโกหกจริงๆท่านต้องมา รับเป็นผู้ว่าจ้างแทนและทำให้กับ วังของพระแม่จามเทวีนี้ โดยการข้างบนน่ะจะเขียนพุทธประวัติรอบด้าน
แบบนี้นะคะมีการ
แล้วก็ พ อข้างล่างก็จะเป็น ชีวประวัติของพระแม่จามเทวี ท่านได้เขียนแบบนั้นหลวงพ่อโกหกจริงๆนะ แล้วผู้ที่มา เขียนเนี่ยก็เป็นร่างสังขารของพระแม่จามเทวีที่ท่านแบบ คือท่านผ่านก็ผ่านเข้าผ่านได้เลยลักษณะนั้นเลยแล้วเรื่องราวท่านก็เสนอผ่านลงมาจากท่านลงมา
อ๋อ
ผ่านร่างองค์นี้ลงมา
โอ้ยพูดแล้วขนลุกเลยเป็นเรื่องที่แปลกนะคะ
ครับเรื่องที่ว่า
แสดงว่าพระแม่จามเทวีต้องการจะสื่อสารให้กับผู้หญิงคนนั้นเพื่อให้ทราบว่า
ลูกหลาน ที่เนี่ย
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยท่านได้อยู่ที่นี่และมีความเป็นมาในวังแห่งนี้แบบใด
ใช่ แบบใดครับ
ซึ่งผู้หญิงที่วาดภาพนั้นวาดออกมาให้ทราบในเรื่อง
จินตนา
ใน
เป็นเรื่องของท่านที่ท่าน
เป็นเรื่องของท่านในสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าข้างบนตรงนี้นะคะ
สื่อสารออกมาใช่ใช่ใช่
เนี่ยค่ะข้างบนตรงนี้จะเป็นภาพของพุทธประวัติอันนี้ใครเป็นคนวาดคะข้างบน
ครับเป็นพุทธประวัติ ก็คุณปรางที่เป็นพระเป็นช่างวาดชื่อคุณปราง
น่ะ อ๋อ คุณปรางผู้หญิงคนนั้นเป็นช่างวาดหมดเลย
ใช่ครับครับแล้วก็เป็นสังขารของพระแม่จามเทวี
อ๋อเขามี เหมือนกับว่าพอเวลาจะวาดนี่มีพระแม่จามเทวีเข้ามาสื่อข้างใน
พระแม่จะสื่อ ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะคะใช่
เฉพาะตนเฉพาะตน พระแม่จามเทวีท่านมีลูกบุตรโอรสแฝด
อ๋อนี่
นี่โอรสแฝด
อันนี้เป็นราชโอรสของพระองค์
ใช่
เป็นฝาแฝดนะคะถ้าพูดแบบภาษาของคนธรรมดาอย่างเรานี่เป็นฝาแฝดค่ะ
ฝาแฝดฮะ ท่านท้องที่เนี่ยอยู่ที่เนี่ย3 เดือนแล้วท่านก็เสด็จไปลำพูน
อ๋อค่ะ
คือท้องคือลูกติดท้องไปแล้ว3 เดือน
ค่ะแล้วทีนี้ภาพต่อมาแล้วคะ
อันนี้คือเรื่องราวที่ท่านกำลังเหมือนกับบำเพ็ญ
ท่านเหมือนท่านถือศีลใช่ไหมคะถือศีลรักษาศีล
ถือศีลบำเพ็ญ รักษาศีล
ค่ะ
ครับหนังสือรักษาศีลโดยใช้นโมของหลวงพ่อคงจริงๆนะครับ แล้วอันนี้คือสื่อถึงว่าดวงจิตของท่านเสด็จลงมายัง วัดศาลาการประเรียนวัดบางพึ่ง ครับแสดงให้เห็นดวงจิตท่านคือท่านจะมา ให้ลูกหลานได้รู้ที่แท้จริงว่าวังท่านอยู่ที่ไหน ให้ลูกหลานชาวละโว ได้รับทราบประวัติของท่านที่แท้จริงโดยที่ประวัตินี้ไม่ได้อยู่ใน ประวัติศาสตร์นะครับเป็นภาพที่ท่านร่ำเรียนวิชาที่เขาสมอคอน เทือกเขาสมอคอนกับฤาษีสุกทันตะฤาษีซึ่งเป็นพระอาจารย์ของพระบิดาพระราชบิดา อันนี้คือท่านศึกษาวิชาความรู้ที่ เขาสมอคอนนะตำหนักกัตตากศิลานะครับนี่ก็คือเรื่องราวของ พระแม่จามเทวีกับพระสวามี เจ้าชายรามราชที่ครองรักอยู่ที่วังไผ่แห่งนี้ เมื่อก่อนนี้จะมีต้นไผ่โบราณขึ้นแล้ววังก็ทำด้วยไม้ไผ่โบราณ นะครับคือเรื่องราวที่ท่านกำลังมีความสุขอยู่นะก่อนที่จะไปลำพูนนะครับ ท่านเสด็จ ด้วยแพ ที่จะไปครองเมืองที่หริภุญชัยคือลำพูน โดยมีบริวารนะคือท่านพญานาคเนี่ยหนุนแพอยู่ เนี่ย ตรงนี้นะครับแพเนี่ยก็จะเสด็จตรงแม่น้ำที่หน้าวัดบางพึ่งเนี่ยก็คือเป็นเส้นทางเสด็จของท่าน เป็นเส้นทางเสด็จของท่าน แล้วก็มาถึงภาพนี้ก็คือเป็นภาพที่ว่าท่านได้สำเร็จ ทางธรรมแล้ว
อ๋อ
ท่านเป็นพระมหาโพธิสัตว์ เป็นปางหนึ่งของพระแม่กวนอิม
ก็โมทนาสาธุด้วยนะคะสาธุกับพระแม่
แต่คือท่านสำเร็จแล้วแต่ยังท่านยังเมตตาสงสารสัตว์โลกอยู่ ยังไม่เข้านิพพาน
แล้วพวกเราก็โมทนาสาธุกับพระแม่จามเทวีเนาะ
ครับ โมทนากับท่านพระองค์ ครับ
เรื่องพระนางจามเทวีดิฉันก็เคยได้ยินนะคะแต่ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เคยรู้ประวัติอะไรมาเลย แต่พอ หลังจากที่ดิฉันได้ไปหาหลวงพ่อโกหกจริงๆท่านก็อยากให้พวกเราซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ของท่านก็คือดิฉันคุณแม่ แล้วก็คุณเล็ก ให้มาเป็นสะพานบุญที่วัดแห่งนี้เพื่อจะได้ให้สาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาเที่ยวชมที่วัดบางพึ่งแห่งนี้ว่ามีความเป็นมาน่าสนใจขนาดไหน
ได้มาสัมผัสกับของจริง
แล้วยังได้รู้อะไรหลายๆอย่างจากคุณเล็กที่เล่าให้เราฟัง แล้วก็ยังได้มาสร้างบุญสร้างกุศลที่วัดแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมดังนั้น วันนี้รายการของเรานะคะก็ต้องขอบคุณคุณเล็กใช่ไหมคะแม่
จ้ะ
ต้องขอบคุณคุณเล็กนะคะที่มาช่วยให้เราได้รู้เรื่องราวต่างๆของพระแม่จามเทวีที่วัดแห่งนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ เจ้าอธิการอานนท์โสภณปัญโยเจ้าอาวาสวัดบางพึ่งเจ้าคณะตำบลสนามแจงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ กราบนมัสการค่ะ คุณแม่มีจิตศรัทธานะคะ ก่อนหน้านี้ก็ไป กราบหลวงพ่อโกหกจริงๆ แล้วท่านก็ทำบุญไปหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้ยังทำบุญอีกหนึ่งรอบค่ะคุณผู้ชมโมทนากับคุณแม่ไพบูลย์มณีวันซึ่งเป็นพิธีกรกิตติมศักดิ์ของเราด้วยนะคะ ตอนนี้อายุเหลือน้อยแล้วทำบุญอย่างเดียวเลยค่ะ คุณยายค่ะอนุโมทนาสาธุกับทุกคนนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ พอดีตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราได้ยินข่าวว่านะคะ ที่วัดแห่งนี้ มีสะพานที่กำลังชำรุดทรุดโทรมนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายนะคะในอนาคตถ้าหากว่าไม่มีการซ่อมหรือการสร้างใหม่นะคะคุณผู้ชม ก็เลยอยากจะมาเป็นสะพานบุญที่วัดแห่งนี้นะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาขอสัมภาษณ์กับ เจ้าอธิการอานนท์โสภณปัญโยนะคะคุณผู้ชม เอาอยากจะถาม เจ้าอธิการอานนท์นะคะว่าสะพานที่เราเข้ามาแล้วเห็นว่ามันมีการชำรุดทรุดโทรมเนี่ย ตอนนี้ มีการที่จะจัดสร้างหรือซ่อมแซมใหม่ใช่ไหมคะ
เจริญพร
ค่ะแล้วคราวนี้ ถ้าเกิดว่าสาธุชนผู้ใจบุญที่ดูรายการของเราแล้วต้องการจะทำบุญเนี่ยเราจะขออนุญาต เป็นชื่อของเจ้าอธิการอานนท์แล้วก็มีเบอร์โทร แล้วก็มี เบอร์บัญชีให้กับสาธุชนผู้ใจบุญที่ดูรายการของเราได้ไหมคะ
อนุญาตเจริญพร
อ๋อดีเลยค่ะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะมีโครงการจากอะไรคะที่ว่าจะมาสร้างนะคะ
อย่างต้องขอเกริ่นก่อนว่าสะพานเนี้ย สร้างตั้งแต่สมัยพระธิการวิจิตรเขมกาโมเป็นอดีตเจ้าวาดวัดบางพึ่ง
ค่ะ
ใช้งบประมาณของเอกชนก็คือ หลวงพ่อเนี่ย เห็นว่าสะพานเก่าเนี่ยเป็นสะพานไม้คือสร้างมานานมาก แล้วก็ชำรุดทรุดโทรมนะหลวงพ่อก็เลย รวบรวมนะชาวบ้านสองฝั่งนะบางโพบางพึ่งมหาสอนเนี่ยสร้างเป็นสะพานปูนขึ้นมา ตั้งแต่ประมาณ 2520 กว่าๆนะ 28 29 ปัจจุบันนี้ก็
ค่ะ
เกือบ40 ปี นะเกือบ40 ปีแล้วก็ เริ่มชำรุดมาเรื่อยๆเพราะว่าชาวบ้านสร้างกันเอง
อืมค่ะ
เลยไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการอะไรเลยนะก็ลงมือสร้างกัน
อืม
เพราะฉะนั้น มาตรฐานก็อาจจะไม่ได้ว่าอยู่นานมากมันก็ค่อยๆชำรุดมาแล้วก็
ค่ะ
จนมาระยะ 3-4 ปีหลังเนี่ย ก็คือตอม่อสะพานเนี่ยก็ชำรุด นะเหลือแต่ปูนอะไรเงี้ยเหล็กก็อาจจะ ทางวัดแล้วก็ทางผู้นำชุมชนเนี่ยก็เห็นว่า ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยก็อาจจะพังได้จนปัจจุบันนี้ได้รับอนุญาต
อืม
ว่าสามารถที่จะก่อสร้างได้แล้วโดยใช้งบของทางเอกชนโดยมีวัด เป็น ผู้นำ
อืมค่ะ
ก็เลยก็จะรวบรวมปัจจัย แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อโกหกจริงๆ
อืมค่ะ
นะซึ่งท่านอยู่ที่วัดป่าเทพเนรมิตที่จังหวัดลพบุรี
ค่ะ
นะทางศิษยานุศิษย์เนี่ย เราจะเรียกท่านในนามหลวงพ่อโกหกจริงๆนะก็ท่านมา
อืมค่ะ
สร้างบางแก้วพระแม่จามเทวีที่วัดบางพึ่งด้วยศิษยานุศิษย์ก็มาแล้วก็ รวบรวมปัจจัยก็นานและหลายปีเพราะว่า จะเริ่มสร้างสะพานแห่งนี้มานานแต่ว่าก็ติดขัดเรื่องการอนุญาตเนี่ยจนปัจจุบันเนี้ย พร้อมแล้ว นะแล้วในทางวัดก็เลยเปิดคล้ายๆกับว่ารับบริจาคด้วยนะเพื่อที่จะให้ญาติโยมทั่วๆไปเนี่ยมาร่วมสร้างสะพานนี้ด้วย
อืม
หลังจากที่วัดได้เปิด บอกบุญไปก็มีคนบริจาคมาเรื่อยๆอย่างล่าสุดก็ทาง
ค่ะ
ลูกศิษย์หลวงพ่อ แล้วก็โอนปัจจัยมาพอสมควรนะเยอะพอสมควรอย่างนี้เพราะว่าถ้าไม่สร้างเนี่ยอาตมาคิดว่าไม่เกิน 4-5 ปีอะไรเงี้ยสะพานนี้จะต้องชำรุด
ขอเป็นสะพานบุญนะคะคุณผู้ชม ดิฉันได้มาเห็นสะพานตรงนี้แล้วว่า ข้างล่างนี่ค่ะชำรุดทรุดโทรมมากเลยค่ะไม่รู้ว่าจะพังวันไหนจะทำให้ประชาชนที่อยู่รอบๆบริเวณนี้ คนแถวๆนี้หรือว่าใครที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลที่วัดแห่งนี้จะด้วยความยากลำบากฉะนั้นเราก็อยากให้สาธุชนผู้ใจบุญนะคะร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะ ถ้ามาไม่ได้ก็โอนเงินมาที่บัญชีวัดนะติดต่อทางเจ้าอาวาสเดี๋ยวเรามีเบอร์โทรให้นะคุณผู้ชมนะคะ เพื่อโทรมาสอบถามแล้วก็มาไม่ได้ก็โอนเงินมานะคะแต่ว่าถ้ามาได้มาเที่ยวมาชมแล้วก็มาทำบุญด้วยนะคะคุณผู้ชมเราขอเป็นสะพานบุญด้วยนะคะคนไหนที่ กำลังจะสร้างบุญสร้างกุศลหรือสร้างแล้วดิฉันก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุถ้าพร้อมเมื่อไหร่เริ่มสร้างเลยใช่ไหมคะ
ใช่เจริญพรเพราะว่าตอนนี้
อ๋อ
ในเบื้องต้นเนี่ยเราได้รับอนุญาตจากราชการแล้วนะว่าให้สร้างได้แต่ว่าเนื่องจากว่าโครงการการสร้างสะพานเนี่ยมันก็เป็นโครงการที่ละเอียดอ่อนหน่อยเพราะว่ามันต้องมีช่างมีแบบ
ค่ะ จริงๆแล้ว คนไทยเรานะคะเป็นคนที่ใจบุญมากๆเลยค่ะ คือขอให้รู้เลยว่ามีทำบุญที่ไหนนี่ยินดีที่จะทำบุญกันเลยค่ะก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับ
ใช่ใช่ใช่
เจ้าอธิการอานนท์โสภณปัญโยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
เจริญพร เจริญพร
ค่ะ
ทางวัดก็
ขอบพระคุณค่ะ ที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะด้านหลังเนี่ยจะเป็นต้นไม้นะคะ ที่สวยงามมากเลย แล้วเป็นต้นไม้ที่แปลกมากเลยนะคะเดี๋ยวเราดูก่อน อาจจะมีชื่อ อ๋อไม่ใช่ไม่ได้เขียนไว้ เป็นต้นไม้ที่แปลกนะคะ แล้วก็ ลักษณะก็จะเป็นสีเขียวๆค่ะ เขียวแปลกๆนะคะลายจะเป็นเขียวแปลกๆมากเลย เราไม่เคยเห็นต้นไม้เป็นแบบนี้เลยค่ะเนี่ย
โตเร็วมากเลยเนี่ย
ไม่รู้ต้นอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลย